เคล็ดลับ 3 ข้อสำหรับคนที่กำลังจะไปสมัครงานในโรงแรม 5 ดาว หรือว่าสปาใหญ่ ๆ ก็ตามนะคะ สวัสดีค่ะครูนิชานะคะ จาก StudioAcademyChiangmai ค่ะ วันนี้ครูนิชามีเคล็ดลับ 3 ข้อมาฝากนักเรียนทุกคนสำหรับคนที่กำลังจะไปสมัครงานในโรงแรม 5 ดาว หรือว่าสปาใหญ่ ๆ ก็ตามนะคะ ข้อที่ 1 เลยที่เพื่อนๆควรมีคือหน้าผมต้องเป๊ะภาษาอังกฤษต้องได้บ้างนะคะเพื่อนๆ ข้อที่ 2 สิ่งที่เพื่อนๆต้องมีก็คือ นวดที่เพื่อนๆควรเตรียมไปอาจจะเป็นนวดไทย นวดน้ำมันและนวดเท้า 3 ตัวนี้ยังไงก็ต้องมีไปแน่นอนนะคะ ข้อสุดท้ายเป็นสิ่งที่เราคิดว่าไม่สำคัญ แต่ว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก คือพยายามเก็บรายละเอียดทุกอย่างตั้งแต่เราเดินเข้าไป ห้องทรีทเมนต์ว่าเป็นยังไงอะไรยังไง และเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับคน test ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ สนใจเขาให้มากว่าเขาต้องการอะไร ในร่างกายเขาเป็นแบบไหน เขาจะสามารถรับรู้ได้ว่าเราเป็นคนที่มี service mind ค่อนข้างดีมาก นี่ก็ทำให้เราได้คะแนนค่อนข้างดีนะคะ และก็อย่าลืมพกความมั่นใจ มือต้องไม่สั่นทำสมาธิให้แน่วแน่ก่อนที่จะเริ่มนวดเขานะคะ และฝากนักเรียนทุกคนติดตามครูนิชาในคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆหรือนักเรียนท่านใดสนใจสามารถสอบถามติดต่อมาได้ในทุกช่องทางเลยนะคะ วันนี้ครูนิชาไปแล้ว สวัสดีค่ะ